ทั้งหมดตรง ตรงหน้าวัทยาหัด มือลง แล้วแยก ครับวันนี้เราจะมาฝึกท่าทำความเคารพมีอยู่3แบบด้วยกันแบบแรกก็คือตรงหน้าแล้วก็ทำความเคารพทางด้านซ้าย แล้วก็ทางด้านขวานะครับถ้าทำความเคารพท่าแรกก็คือตรงหน้าเมื่อได้ยินคำสั่งว่าวัทยาหัดให้เรายกมือขวาขึ้นมาพร้อมกับสีมือหัวที่ใบขวาแบบนี้นะครับถ้าทำความเคารพข้างหน้านะครับ ระวังตรงหน้า วัทยา หัด มือลง ทางซ้ายวัทยาหัด มือลง ระวังทางขวาวัทยาหัด มือลง ครับท่าต่อไปจะเป็นท่าหันอยู่กับที่ท่าหันอยู่กับที่ก็จะมี3แบบด้วยกันก็คือแบบซ้ายหัน ขวาหันแล้วก็กลับหลังหันครับ แถวตรง ระวังซ้าย หัน ต่อไป ขวา หัน ต่อไป ระวังกลับหลัง หัน ต่อไป ต่อไปเราจะทำแบบเปิดจังหวะทั้ง3ท่านะครับก็คือ ได้ยินคำสั่งว่าให้ระวังขวาหันซ้ายหันหรือกลับหลังหันให้เราแบบเปิดจังหวะนับ1 2ไปเลยนะครับ ซ้ายหัน ระวัง ขวา หัน ระวัง กลับหลัง หัน ระวัง กลับหลัง หัน เยี่ยมครับ ครับท่าต่อไปเป็นท่าเลิกนะครับท่าเลิกมี4จังหวะด้วยกันนะครับจังหวะที่1ทำบรรยาหัตถ์นับ1นะครับ จังหวะที่2เอามือลงนับ2จังหวะที่3นะครับหมุนซ้ายแล้วก็นับ3จังหวะที่4ก็คือเท้าขวาชิดนะครับชิดกับเท้าซ้ายเป็นจังหวะที่4นะครับ1 2 3 4แล้วต้อง เลิก เย้